รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกีฬาดีสัปดาห์นี้ มีข่าวสารที่จะมาอัปเดตวงการกีฬา และเรื่องราวสุด special ที่จะมาบอกเล่าให้แฟนๆได้รับชมกันครับ ตอสปิติแซง 3 อันดับ พาทีมสิงห์ยึดโพเดียมที่ 2 ปิดจ็อบ GT3 สนามบางแสน ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย หวังทีมโรบินฮูดพาราไทย สร้างเซอร์ไพรส์ในปารีสเกม วันนี้กีฬาดีจัดให้ครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ ดื่มดู จะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
กีฬาดี Special สนับสนุนโดย ศึกรถยนต์ทางเรียบ รายการ TSS The Super Series by B Quick 2024 สนามที่ 2 ของปี รายการบางแสนกลางปี ที่บางแสนสตรีทเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี ที่มีความยาวต่อรอบ 3.754 กิโลเมตร เป็นการแข่งขัน race ที่ 2 ภายใต้กติกา 60 นาทีบวก 1 รอบ เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือด สมกับความแรงของรถแข่งรุ่นใหญ่ซุปเปอร์คาร์ GT3 โดยรถแข่ง Honda NSX GT3 หมายเลข 12 ขับโดยปิติพิรมภักดี และกันตศักดิ์กุศิริ ได้ออกสตาร์ทจากอันดับที่ 5 race นี้แบงค์กันตศักดิ์ออกสตาร์ทเป็นมือแรก และสามารถทำเวลาอยู่ใน 4 อันดับแรก ก่อนส่งไม้ต่อให้กับต๊อดปิติในนาทีที่ 35 แม้จะเสียเวลาใน pit ค่อนข้างนาน แต่หลังนำรถออกจาก pit ก็ไม่ทำให้กองเชียร์หัวใจสิงห์ต้องผิดหวัง ควบรถขยับเข้ากลุ่มหัวแถวได้สำเร็จและอาศัยจังหวะก่อนมี safety car ในช่วงเกมขยับขึ้นมาอันดับ 2 ได้สำเร็จพร้อมทำสถิติ ยืนโพเดียมบางแสน 2 race ติดต่อกัน ส่วนผู้ชนะใน race นี้ตกเป็นของทีม B-Quik Absolute Racing ส่วนวรวุฒิพิรมภักดีที่จับคู่กับคาร์โลแวนแดมในรถแข่งขัน Honda NSX GT3 2021 หมายเลข 89 ที่ทำผลงานจบอันดับ 2 ใน race แรก สนามนี้จบการแข่งขันในอันดับที่ 4 ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของรถแข่งสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ทั้ง 2 คัน ตลอดสุดสัปดาห์ การแข่งขันรุ่น GT3 ในรายการบางแสนกลางปี ทั้งนี้สิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์มีคิวลงแข่ง TSS The Super Series สนามต่อไปที่เซปัง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย ร้อยโทนายนพ ภิรมย์ภักดี ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ได้เดินทางไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬายิงธนูพาราไทย ที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม ถึง 8 กันยายนนี้ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ขณะที่โรบินอ๋อง หาฤชัย เนตรศิริ ในวัย 44 ปี เผยว่าการตกรอบแรกในพาราลิมปิกครั้งที่แล้วที่กรุงโตเกียว ถือเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิต และอยากกลับไปแก้ไขให้ได้อีกครั้งในพาราลิมปิกสมัยที่ 3 ของตัวเองที่ปารีส มุ่งมั่นจะคว้าเหรียญรางวัลให้ได้ ทัพโรบินฮูดพาราไทย คว้าโควต้าไปพาราลิมปิกเกมทั้งสิ้น 3 คน คืออ๋อง หาฤชัย เนตรศิริ และหนูนา ภัทรพร ปัตตแวว จากประเภทธนูโค้งกลับ และคมสัน สิงห์พิลม จากประเภทธนูทดกำลัง ซึ่งการแข่งขันพาราลิมปิก 2024 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม ถึง 8 กันยายนนี้ครับ